สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ จารย์อั๋นสอน Eng Channel ช่องซึ่งจะช่วยให้เพื่อนๆ ใช้ภาษาอังกฤษอย่างถูกต้อง วันนี้ขอนำเสนอการใช้คำว่า actual และ actually actual เป็น adjective ในประโยค adjective ก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนามนะครับ actual แปลว่า ที่แท้จริง หรือจริงๆ โดยมักใช้ในการแก้ไขความเข้าใจผิด หรือในการกล่าวถึงสิ่งที่ไม่คาดคิด ฟังแล้วอาจจะงง มาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าครับ The actual location of the event is inside the building. ประโยคนี้แปลว่า สถานที่จัดงานจริงๆ อยู่ด้านในอาคาร นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้ มีการเข้าใจผิด คิดว่าสถานที่จัดงานอยู่ด้านนอกของอาคาร หรือที่อื่นๆนะครับ ให้สังเกตตำแหน่งของคำว่า actual จะอยู่ข้างหน้าคำนาม location ที่แปลว่า สถานที่ และทำหน้าที่ขยาย หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับคำนามคำนี้ มาดูอีกตัวอย่างนะครับ The actual cost of the project is higher than expected. ประโยคนี้แปลว่า ค่าใช้จ่ายที่แท้จริงของโครงการนี้ สูงกว่าที่คาดการไว้ นั่นหมายความว่า ก่อนโครงการจะเริ่มต้นขึ้น ผู้คนคิดว่าค่าใช้จ่ายจะไม่สูงขนาดนี้นะครับ ในประโยคนี้คำว่า actual อยู่ข้างหน้าคำนาม cost ที่แปลว่า ค่าใช้จ่าย และทำหน้าที่ขยายคำนามคำนี้ อีกตัวอย่างนะครับ Everyone thinks he is Brazilian, but his actual nationality is French. ประโยคนี้แปลว่า ทุกคนคิดว่าเขาเป็นชาวบราซิล แต่สัญชาติที่แท้จริงของเขาคือฝรั่งเศส ในประโยคนี้คำว่า actual ขยายคำนาม nationality ที่แปลว่าสัญชาตินะครับ มาดูคำว่า actually กันบ้าง เพื่อนๆคงเห็นแล้วว่า actually ก็มาจากคำว่า actual โดยการเติม ly ที่ท้ายคำนั่นเอง Actually เป็น adverb ในประโยค adverb ทำหน้าที่ขยายคำได้หลายชนิด แต่ในตัวอย่างต่อไปนี้ มันทำหน้าที่ขยายทั้งประโยค Actually แปลว่า จริงๆแล้ว และใช้ในสถานการณ์เดียวกับ actual เลยครับ มาดูตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างแรก You might think I was angry, but actually I was just tired. ประโยคนี้แปลว่า คุณอาจจะคิดว่าฉันโกรธ แต่จริงๆแล้ว ฉันแค่รู้สึกเหนื่อย โดยเป็นการแก้ไขความเข้าใจผิดที่คิดว่าผู้พูดโกรธนั่นเองครับ ให้สังเกตตำแหน่งของ actually ที่อยู่ข้างหน้าประโยคย่อย I was just tired และทำหน้าที่ขยายทั้งประโยคย่อยดังกล่าวครับ Actually, the meeting starts at ten o'clock, not eleven o'clock like we thought. ประโยคนี้แปลว่า จริงๆแล้ว การประชุมเริ่ม สิบ โมง ไม่ใช่ สิบเอ็ด โมงอย่างที่พวกเราคิดไว้ นั่นหมายความว่า ก่อนหน้านี้มีการเข้าใจผิด คิดว่าการประชุมเริ่ม สิบเอ็ด โมงนั่นเองครับ ในประโยคนี้คำว่า actually อยู่ข้างหน้าประโยคย่อย The meeting starts at ten o'clock และทำหน้าที่ขยายทั้งประโยคย่อยดังกล่าวครับ มาดูตัวอย่างอีกสักประโยคนะครับ I expected the movie to be boring, but actually it was very exciting. ประโยคนี้แปลว่า ฉันคาดว่าหนังเรื่องนี้จะน่าเบื่อ แต่จริงๆแล้วมันน่าตื่นเต้นมาก ในประโยคนี้คำว่า actually อยู่ข้างหน้าประโยคย่อย It was very exciting และทำหน้าที่ขยายทั้งประโยคย่อยดังกล่าวครับ จบลงไปแล้วสำหรับการใช้ actual และ actually หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป ขอบพระคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ